สวัสดีครับแฟนๆเจ๊ดำคลำเป้าทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยกับเจ๊ดำคลำเป้า คลำกันแบบเน้นๆหยิบมาวิเคราะห์แบบจัดเต็มนะครับ1คู่นะวันนี้คือวันเสาร์นะครับมองไปที่ลีกเล็กๆแต่น่าลุ้นน่าเชียร์เหลือเกินนะครับฟินแลนด์ไวเคาส์ลีกาลีกครับ1ทุ่มตรง 11 อย่าง TPS ครับพบจ่าฝูงอินเตอร์ตุคูนะครับ TPS ชนะ1แพ้4ตรงกันข้ามกับตูคูเลยครับที่ชนะ4แพ้1นะครับ Head to Head กลับสูสีนะตูคูเป็นรองด้วยซ้ำไปนะครับชนะ1เกมเสมอ2และแพ้ TPS ไป2นัดนะแต่ฟอร์มหลังเนี่ยอินเตอร์ตูคูดีกว่าชัดเจนนะครับตัวผู้เล่นครับ TPS วันนี้ใช้อาร์เดเอนันเดสครับอาริมมวนดี้และเอ็มบายบาบาก้านะครับส่วนอินเตอร์ตูคูมีริกเกตติ้งครับอาบโรมุนยิสและติโมฟูรูโฮมศูนย์หน้าตัวเก่งของพวกเขาคู่นี้อินเตอร์ตูคูบังคับชนะ1สกอร์นี่แฟนๆเสมอตัวสกอร์ขาดกว่านั้นแฟนๆถึงจะเฮได้ซึ่งจะดำดูแล้วฟอร์มหลังตูคูดีกว่าชัดเจนนะครับบุกมาเก็บ3แต้ม1ประตูเนี่ยน่าจะยืนพื้น ลุ้นสกอร์ขาดเพื่อเฮกันลั่นๆกันแล้วกันนะครับไว้ใจไปที่ทีมเยือนครับอินเตอร์ตูคูครับและนี่คือเจ๊ดำคลำเป้าแบบเน้นๆไวคลาสลีกาลีกฟินแลนด์อินเตอร์ตูคูฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแลนหน้าจอแอปไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ